มาโฆษณาเนี่ย โอเคครับ ผม B'assTakanashi เช่นเคยนะ ก็ต้องขอโทษทีนะครับ ที่ปล่อยให้ชแนลร้างไปซะนานเลยนะฮะ กี่เดือนแล้วปะที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามีปัญหาในหลายเรื่องหน่อย แต่วันนี้ที่ผมถ่ายเหรอ <sighs> ก็ <laughs> จะมา เขาเรียกว่าอะไรนะ แนะนำชแนลหนึ่งนะครับ ก็แบบเป็นชแนลใช้สาระไปวันๆนะครับ ชแนลเหรอ อยู่ไหนนะ อ่ะ เจอละ กูเบื่อจริงตัวนี้ <laughs> ก็คือชแนลนี้นะครับ BambamReview ในเฟซเป็นแบมบี้นะ แต่นี่ BambamReview โอเคครับ คนนี้ก็ ผมจะพูดไงดี ก็เป็นชแนลหนึ่งนะครับ ที่เป็นแฟนของผมนั่นแหละ อ่ะ ไม่รู้กี่มาทำมากี่คลิปแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็คิดดูนะ <laughs> ไม่กี่คลิปอะแต่ผมว่าเยอะเยอะกว่าผมนะ ดูจากลักษณะ น่าจะเยอะกว่าผม เยอะ เยอะสัตว์ <laughs> เยอะ แฟนผมเล่นกีตาร์ รวมๆแล้ว 9 เดือนเหรอ 10 เดี๋ยวผมขอนับเลยกัน 10 แล้วก็ 20 ก็ 30 40 50 60 70 80 โอ้โห ครบ 80 คลิปเลยเหรอ โอ้นี่แฟนผมทำถึง 80 คลิปเลยเหรอ แล้วก็คือนะฮะ อันนี้คือผมดูล่าสุด ไอตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าสกูชี่มันคืออะไร ไม่ใช่ไม่รู้หรอก คือผมไม่อยากจะดูด้วยซ้ำ เพราะว่ามันหน้าตามันยังไงอ่ะ มันอยากกินอ่ะ ดูแล้วมันนุ่มๆอ่ะ เห็นดูแล้วมันมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่ผมอยากกินมากเลย <laughs> คิดดูครับ มาเปรียบเทียบกับของผมนะ Channel Subscribe 156 แต่ดูจากการดูแล้ว 800 100 400 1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 00 เดี๋ยวผมขอดูสูงสุดนะ วิวสูงสุดก็คือ เท่าที่ผมตั้งเป้าคือวิวสูงสุดนี่คือ 873 นะ ผมขอดูอันอื่นก่อน นี่500สูงสุดคือ800อันนี้นะฮะ หน้าหนาวที่แล้ว แล้วมาดูของ channel ผม <laughs> ไม่อยากพูดถึง channel ตัวเองเลยเยอะ ติดตาม77 <laughs> มี sub แค่77แล้วดูแต่ละคลิปผมมี31นู่น แต่เท่าที่ของผมดูเยอะสุดนะครับ มีแค่ X Shot คลิปนี้ที่ดูเยอะ มีวิวเยอะที่สุด มั้งตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่า channel นี้ผมเป็น channel ใหม่นะ ไม่ใช่ channel ใหม่หรอก คือมันนาน ผมจะพูดไงอะ channel นี้มันก็แบบ ก็ผมเพิ่งสร้างใหม่เหมือนกันอะ10 เดือนแล้ว อันนี้คือคลิปแรกที่ผมลง channel นี้นะ แต่ถ้าเป็นอีก channel หนึ่งแล้วก็อันนั้นคงจะบินแล้วเรียบร้อย <laughs> บินแล้ว ผมมีแค่คลิปนี้ที่มีวิวนี้ที่เยอะที่สุด <laughs> 7 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านมา6 เดือนแล้วที่ผมยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วย แต่ผมจะทำเป็นอีก channel หนึ่งนะฮะ อีก channel ใหม่คือจะเป็นเกี่ยวกับ พวก เป็นเพลง เดี๋ยวนะ เป็น พิมพ์เลยเนี่ย นี่จะเป็นอย่างนี้เนี่ย จะเป็นพวกเพลง ของในของเนี่ย จะเป็นอันนี้แทนนะฮะ แล้วผมก็จะหาเพลงมาทำแล้วกัน ส่วนโปรแกรมแล้วก็ผมมีแน่นอน แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำไป เพลงอะไรบ้างนะ ว่าจะเป็นเพลงแนวไหน และโดยเฉพาะรูปนี้ผมโคตรชอบเลยครับ บอกตรง <sighs> กลับมาดูที่channel แฟนผมต่อ หายไปไหนแล้ว ก็แฟนผมจะ cover เพลงแต่ละเพลงอะนะ ก็อย่างเช่นหล่อเลย cover นู่นนี่นั่นนะฮะ ก็ช่วยไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้แฟนผมติดตามใครบ้าง เดี๋ยวขอดูเกี่ยวกับหน่อยแล้วกัน ช่องทางติดตาม กรีน่าอะเจอละ <laughs> เพิ่งเห็นนะ อันนี้คือผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแอดตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องสืบนะว่าทำไมว่าการีน่าผมเป็นหมาน้อย หมาน้อยอสูรแล้วก็องครักษ์อสูร เพราะว่าอันนี้ผมก็ <laughs> เปลี่ยนไปตามเล่นๆกับน้องของผมนะน้องสาว อ่าฮะ ตอนนี้ก็กำลังดูเรื่องนี้เลย นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นภาคแรกของตอนแรกหรือเปล่า แต่ดูแล้วน่าจะ มัน <laughs> มันกับผี นี่ไง <laughs> อันนี้น้องผมเองนี่แหละคนนี้แหละน้องผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเลยแล้วกันนะตรงนี้นะ BAMINW 0 0 ค้นหา ตะเอ๋หวัดดีเตงลูกกะลีน่าไม่เห็น ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวเขาใจลูก เขาเอง โอเคนะโอเคเรียบร้อย <laughs> โอเค ผมก็ ขอปิดคลิปก่อนแล้วกันขอไปละผม ดูเฮ้ยแฟนผมมีดูนะดูทั้งหมด 9,638 ลืมตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปดูของผมดูที่ใครเยอะกว่ากัน อะไร 9,638 อ่ะจำไว้ครับจำไว้ เกี่ยวกับ มาดูของตัวเองบ้าง หมื่น <laughs> ห่างกันประมาณเดี๋ยวผมขอเปิดระบบ SEO แป๊บนึงนะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะอ๋อสกิล เท่าไหร่นะ 9,000 เดี๋ยวเอาของผมกัน <laughs> ลืมแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวลืมแล้วสมองโคตรโอ้ย ตามนี้ กดย้อน นี้ ลบนะฮะ ลบ 9,638 710โอ้วิวหาย710โอ้ <laughs> โอเคครับ ก็ช่วยไป กดไลค์ คลิป แล้วก็ไปเม้นแล้วก็ไป Subscribe ให้ Channel นี้ด้วยนะครับ BambamReview เรียกตามนะเรียกตามเฟซเลยกู BambamReview นะแล้วก็ส่วนอีก Channel หนึ่งที่ผมกำลังจะทำก็ที่เกี่ยวกับไอ้ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหลังนะครับก็ วันนี้ก็ขณะนี้ใกล้จะ4 ทุ่มแล้วขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่นอนนะ ระวังนะครับ เราหิวกลางดึกนะ <laughs> โอเคครับบายจ้า